สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ 22 กันยายน 2565 นะครับ เป็นข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน 15% เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ มาดูที่ข้าวเจ้านาปรังนะครับ ปี 2565 จังหวัดนครสวรรค์ ราคา 9,400 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดพิจิตร 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,100 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดสุโขทัย 9,100 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,200 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดชัยนาท 9,600 บาทถึง 9,700 บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้นนะครับ 100 บาทนะครับ จังหวัดลพบุรี 9,200 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดอุทัยธานี 8,900 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดราชบุรี 9,600 บาทถึง 9,700 บาท จังหวัดนครนายก 9,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดนครปฐม 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,400 บาทถึง 9,500 บาท และจังหวัดสิงห์บุรี 9,400 บาทถึง 9,700 บาท มาที่ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ปี 2564/65 จังหวัดสุรินทร์ราคา 14,500 บาทถึง 15,300 บาท จังหวัดนครราชสีมา 15,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,600 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,400 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 12,500 บาทถึง 15,300 บาท จังหวัดยโสธร 13,200 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดชัยภูมิ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 13,900 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดนครพนม 14,000 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดขอนแก่น 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดสกลนคร 12,500 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 15,000 บาทถึง 15,600 บาท จังหวัดหนองคาย 13,700 บาทถึง 14,000 บาท และสุดท้าย จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ นาปรังปี 2565 จังหวัดสุพรรณบุรี ราคา 11,300 บาทถึง 11,400 บาท จังหวัดราชบุรี 11,700 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดชัยนาท 11,000 บาท จังหวัดลพบุรี 10,000 บาทถึง 10,200 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,000 บาทถึง 11,300 บาท จังหวัดปทุมธานี 10,800 บาท และจังหวัดนครนายก 10,900 บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาดูที่ราคาข้าวเปลือกเหนียวนะครับ เมล็ดยาวนะครับ ปี 2564/65 จังหวัดขอนแก่น ราคา 9,500 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 9,000 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดสกลนคร 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 9,600 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 8,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 9,200 บาทถึง 10,000 บาท อันนี้ราคาสูงสุดนะครับ ปรับเพิ่มขึ้น 200 บาทนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 9,500 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 10,000 บาท จังหวัดหนองคาย 8,800 บาทถึง 9,000 บาท และจังหวัดมุกดาหาร 10,000 บาทถึง 10,500 บาท มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนะครับ นาปี ปี 2564/65 จังหวัดอุดรธานี ราคา 8,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 7,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,000 บาทถึง 8,500 บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรังปี 2565 จังหวัดขอนแก่น ราคา 7,200 บาทถึง 8,200 บาท จังหวัดสกลนคร 8,700 บาท จังหวัดหนองคาย 7,000 บาทถึง 7,500 บาท และจังหวัดแพร่ 9,000 บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ สำหรับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ช่องนายลองคนรักเกษตรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ